ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมกันบ้างนะครับ วันนี้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศและทีมข่าวไทย พี บี เอส บินสำรวจพื้นที่ประสบอุทกภัย หลายแห่งในภาคตะวันออกนะครับ พบว่าหลายพื้นที่ยังอยู่ในภาวะวิกฤต ไปติดตามรายละเอียดจากคุณธีรเดชงามเหลือครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ในเหตุการณ์นะครับที่นักบินกำลังจะนำเครื่องลงนะครับ แต่ว่า มีเจ้าหน้าที่รายงานว่าไม่สามารถที่จะลงจอดได้นะครับเนื่องจากว่าด้านซ้ายและด้านขวานั้นเป็นคลอง แต่ว่าชาวบ้านนะครับพยายามที่จะโบกมือเรียกเรานะฮะแต่ว่านี่ฮะพื้นที่น้อยเกินไปครับไม่สามารถลงจอดได้ครับ นักบินจึงต้องตัดสินใจครับหาที่ลงจอดใหม่ด้วยนะฮะและนี่ครับคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ อยู่ที่ว่านักบินนะจะตัดสินใจลงจอดหรือไม่ครับเพื่อที่จะนำถุงยังชีพนะครับไปมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับที่ปราจีนบุรีครับ
นี่คือเหตุการณ์นักบินศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศพยายามนำเฮลิคอปเตอร์ที่บรรทุกถุงยังชีพลงจอดในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีแต่ไม่สามารถลงจอดได้ ความพยายามจอดครั้งที่สองยังมีอุปสรรคเพราะนักบินต้องบังคับเฮลิคอปเตอร์ห่างจากเสาไฟฟ้าเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้แต่นักบินของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศสามารถลงจอดได้สำเร็จ ภารกิจการนำถุงยังชีพมอบให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่ประสบอุทกภัยขั้นรุนแรงจังหวัดปราจีนบุรีประสบความสำเร็จ เจ้าหน้าที่จึงออกเดินทางต่อไปยังพื้นที่อำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วตามคำร้องขอจากผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วให้นำถุงยังชีพไปมอบให้กับชาวบ้านตำบลบ้านแก้งอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วเพราะสถานการณ์ยังน่าเป็นห่วง
เมื่อสักครู่ที่ได้ไปดูก็ ปริมาณน้ำก็ยังไม่สูงมากนักนะฮะถ้าไม่มีน้ำมาเติมก็คิดว่าภายใน สองสาม วันเนี่ยสถานการณ์ของสระแก้วก็น่าจะเข้าสู่ภาวะปกติได้
สถานที่ที่ไปช่วยนั้นการจราจรเนี่ยไม่สามารถจะไปได้นะครับรถเรือน้ำแรงนะครับทางผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งมาว่าน้ำแรงทำให้ทำให้เรือที่ไปนั้นก็เกิดชนนะครับก็เลยต้องใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับแล้วก็นำสิ่งอุปกรณ์ต่างๆไปช่วยเหลือนะครับก็ ทำให้เกิด ความสะดวกสบายสำหรับผู้ที่ไม่ได้ไปติดขัดไม่ได้ไปไหนนะครับเหมือนติดเกาะนะครับทางกองทัพอากาศเองก็ช่วยนะครับ
การบินสำรวจพื้นที่ประสบอุทกภัยภาคตะวันออกของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศพบว่าอำเภอเมืองสระแก้วอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วสถานการณ์น่าจะดีขึ้นภายในวันพรุ่งนี้หากฝนไม่ตกลงมาอีกขณะที่อำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอบ้านสร้างอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรียังคงวิกฤตวัดชุมชนโรงงานประสบปัญหาน้ำท่วมอย่างหนักถนนหลายสายถูกตัดขาดไม่สามารถสัญจรได้ชาวบ้านยังคงต้องการได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป ธีเดช งามเหลือไทย พี บี เอส รายงาน